สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัส และยืนยันอีเมลเกม PB นะครับผมก่อนจะเปลี่ยนรหัสนะครับ ผมต้องยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนรหัสได้นะครับผมอย่างแรกมาที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่า PB นะครับผมแล้วก็มาที่เว็บไซต์ครับเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกข้อมูลเลยครับผม ID รหัสนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนรหัสหรือยืนยันอีเมลนะครับผมโอเคครับผมมาที่ข้อมูลกรอกรหัสอีกครั้ง แล้วก็มาที่คำว่าแก้ไขนะครับผมก็ใส่คำว่าแก้ไขอีเมลนะครับผมก็กรอกอีเมลเข้าไปผมใครใช้ตัวไหนก็ออกตัวนั้นนะฮะใช้อีเมล Gmail หรือว่า Hotmail ก็ส่วนผมผมจะใช้ Hotmail นะครับผมโอเคครับปึ๊บตอนนี้รหัส OTP นะครับผมส่งไปที่ Hotmail ของเราแล้วนะครับ นี่ฮะก็เข้ามาวางครับผมกรอกครับยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพอเรายืนยันอีเมลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราจะเปลี่ยนรหัสนะครับผมออกจากระบบก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบกดคำว่าลืมอีเมลรหัสผ่านครับผมแล้วก็ใส่ ID เรานะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเราที่เรายืนยันไปนะครับผมโอเคแล้วก็กดต่อไปครับ แล้วก็รอโค้ดที่อีเมลครับผมนะฮะนี่ครับผมก็วางมาครับปึ๊บแล้วก็ต้องใส่รหัสใหม่ครับเดี๋ยวนะครับผมนี่คือวิธีเปลี่ยนรหัสนะครับผมก็ตั้งรหัสใหม่เลยครับ เรียบร้อยฮะไปที่เรียบร้อยนะครับผมรหัสใหม่ยืนยันอีเมลแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ครับผมเรียบร้อยครับ